สวัสดีนักเรียนสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 7 นะคะจะเป็นตัวอย่างการแก้โจทย์ปัญหาฟังก์ชันเชิงเส้นนะคะ ตัวอย่างนี้ครูจะย่อมาเฉพาะโจทย์ที่สำคัญนะคะ ตัวอย่างแรกก็คือ พ่อค้าเปิดร้านขายอาหารกล่อง มีต้นทุนและการขายดังนี้นะคะ ต้นทุนก็คือ ค่าเช่าร้านเดือนละ 4,000 บาท วัตถุดิบก็อย่างเช่นกล่องข้าวพวกเครื่องปรุงนะคะ ตกกล่องละ 15 บาทนะ ขายกล่องละ 40 บาทคำถามข้อ 1 ก็คือ ถ้าให้ C แทนฟังก์ชันต้นทุนการขาย x กล่อง ในเวลา 1 เดือนนะก็จะได้ว่าฟังก์ชันต้นทุนก็คือ cx เท่ากับนะคะ ต้นทุนกล่องละ 15 บาทจำนวนทั้งหมด x กล่อง แล้วก็บวก ค่าเช่าร้านอีกเท่าไหร่คะเดือนละ 4,000 บาท อันนี้เป็นฟังก์ชันต้นทุนนะคะ ต่อไปให้ r แทนฟังก์ชัน ขายอาหาร x กล่องต่อเดือนเพราะฉะนั้น ฟังก์ชัน rx จะเท่ากับขายกล่องละเท่าไหร่คะ กล่องละ 40 บาทเป็นทั้งหมด 40 กล่องนะคะ ก็จะได้ rx เท่ากับ 40x นะคะ ต่อไปข้อ 3 หากำไรหรือขาดทุนใน 1 เดือน ถ้าผลิต 300 กล่อง แต่ขายได้แค่ 250 กล่องนะทีนี้มาดูทุนการผลิต 300 กล่องนะให้เป็น cx หรือ c 300 จะเท่ากับนะ ต้นทุนกล่องละเท่าไหร่คะ กล่องละ 15 บาทนะมีทั้งหมด x กล่องใช่ไหมคะ แล้วก็ คูณด้วยเท่าไหร่คะ 300 นะคะ ผลิตทั้งหมด 300 กล่องวงเล็บ แล้วก็บวกค่าเช่า 4,000 บาทนะคะ ก็สรุป 15 คูณ 300 ก็จะเป็น 4,500 นะคะ ก็จะได้ ทุนก็คือ 4,500 บวกกับ 4,000 ก็เป็น 8,000 เท่าไหร่คะ 8,500 บาทนะคะ ต่อไปถ้าขาย ทั้งหมด 250 กล่อง ก็จะได้ฟังก์ชันขายนะก็คือ R 250 เท่ากับขายกล่องละเท่าไหร่คะ ขายกล่องละ 40 บาท ก็จะเป็น 40 คูณด้วย ทั้งหมด 250 กล่อง ก็จะเป็น 40 คูณ 250 ก็จะเป็น 10,000 นะคะ เป็น 10,000 บาท เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่ามีกำไรไหมคะ ทุนทั้งหมด 8,500 แต่ขายได้เท่าไหร่คะ 10,000 เพราะฉะนั้นสรุปว่ามีกำไร เพราะฉะนั้นกำไร ก็คือ 10,000 ลบด้วย 8,500 จะเท่ากับกำไรเท่ากับ 1,500 บาทต่อเดือนนะคะ ต่อไปข้อ 4 ก็คือเขาถามว่าจุดคุ้มทุนเขาบอกจุดคุ้มทุนคือ รายได้จะเท่ากับต้นทุนพอดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องขายได้นะคะ เดือนละประมาณกี่กล่อง ก็จะได้ว่านะฟังก์ชันรายได้ก็คือ Rx จะเท่ากับฟังก์ชันต้นทุนก็คือ Cx นะคะครูขอย้ายมาฝั่งนี้นะคะ Rx เท่ากับ cx นะคะ Rx ก็คือฟังก์ชันขายก็คือ กล่องละ 40 ขายทั้งหมด x กล่องจะเท่ากับนะคะ cx ก็คือเท่าไหร่คะฟังก์ชันต้นทุนก็คือ กล่องละ 15 บาทใช่ไหมคะทั้งหมด x กล่องแล้วก็บวกเท่าไหร่คะ บวก 4,000 นะคะ ค่าเช่าร้าน 4,000 ต่อไปครูย้ายนะคะย้าย 15x มาฝั่งนี้เป็น 40x ลบ 15x นะคะเท่ากับ 4,000 40 ลบ 15ฝั่งนี้นะคะเหลือ 25x นะคะ 25x เท่ากับ 4,000 x เท่ากับ 4,000 หารด้วยเท่าไหร่คะหารด้วย 25ก็จะได้เท่ากับ หารได้160นะคะ160 กล่องนะคะตรงนี้ก็หมายถึงเพราะฉะนั้นจะต้องขาย ให้ได้เดือนละ นะคะ160 กล่องจึงจะคุ้มเลยค่ะคุ้มทุน แต่ถ้าต้องการกำไรก็คือจะต้องขายให้ได้มากกว่า160 กล่องนะคะ ต่อไป ตัวอย่างต่อมานะคะร้านถ่ายเอกสารนะคะมีต้นทุนต่อวันและค่าถ่ายเอกสารดังนี้นะคะดูต้นทุนต่อวันก่อนมีอะไรบ้างมีค่าจ้างคนงานวันละ350 บาทค่าเช่าเครื่องถ่ายเอกสาร วันละ100 บาทนะคะกระดาษ บวกหมึกแผ่นละ 0.27 บาทก็คือ27 สตางค์นะคะ ราคาถ่ายเอกสาร ถ่ายแผ่นละ 0.5 บาทก็คือ50 สตางค์นะคะเข้าหานะคะข้อ 1 จงเขียนฟังก์ชันแสดงกำไรหรือขาดทุนนะคะพี่ทำนะคะ ฟังก์ชันกำไรจะเท่ากับ กำไรหาได้จากรายได้นะคะ ลบต้นอะไรคะต้นทุนทีนี้ รายได้เท่าไหร่ ถ่ายแผ่นละเท่าไหร่คะแผ่นละ50 ตังค์หรือ 0.5 จำนวน x แผ่นใช่ไหมคะอันนี้คือรายได้ ลบต้นทุนคือ แผ่นละเท่าไหร่คะ 0.27 จำนวนแผ่นก็คือ x แล้วก็บวกเท่าไหร่คะ บวกค่าจ้างคนงาน350บวกค่าเช่าเครื่องอีก100นะคะ ออกมานะคะ 0.5x นะคะลบ อันนี้ครูจะเอา 0.27x นะคะ 350บวก100ก็เป็น400เท่าไหร่คะ เป็นบวก450นะคะเล็บต่อไปเปิดวงเล็บออกนะคะ 0.5x เปิดวงเล็บออกก็เป็นลบ 0.27x นะคะ อันนี้ลบอยู่หน้าก็จะเป็นจากบวกก็เป็นลบ400เท่าไหร่คะ450นะคะ 0.5x ลบ 0.2x ก็จะเหลือ 0.27 ก็จะเหลือ 0.23x นะคะลบเท่าไหร่คะลบ450ก็จะเป็นฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันกำไรนะทีนี้ต่อไปก็ถามต่อข้อ2จงหาว่า ร้านจะต้องรับถ่ายเอกสารอย่างน้อยวันละกี่แผ่นจึงจะ ไม่ขาดทุนนะคะอันนี้คือเป็นฟังก์ชันกำไรคือ fx เท่ากับ 0.23x ลบ 450x นะคะเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนจะได้กำไรนักเรียนต้องทำไมคะ ฟังก์ชันกำไรจะต้อง fx จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับเท่าไหร่คะมากกว่าหรือเท่ากับ0เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ยก fx คือเท่าไหร่คะ 0.23x ลบ450แล้วมามากกว่าหรือเท่ากับ0ก็ย้ายข้างนะคะ 0.23x มากกว่าหรือเท่ากับย้าย ลบ450มาเป็นบวก450นะแก้อสมการหาค่า x นะคะ x มากกว่าหรือเท่ากับ450หารด้วยเท่าไหร่คะหารด้วยย้าย 0.23 คูณอยู่ย้ายมาหาร 0.23x นะ 0.23 นะคะ การหารเลขจุดทศนิยม หากข้างล่างจะไม่ให้เป็นเลขจุดทศนิยมก็เลื่อนจุด2ตำแหน่งให้เป็นเท่าไหร่คะ ให้เป็น23นะคะเลื่อน2ตำแหน่งเพราะฉะนั้นข้างบนก็เติม0กี่ตัวคะ450เติม0ไปอีก2ตัวเพราะฉะนั้น จะได้ผลหารก็คือ x นะคะอันนี้จะตอบประมาณนะคะหารเราไม่ลงตัวตอบประมาณ 1,956.52 นะคะ แผ่นนะคะเป็นแผ่นเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าทำไมคะ ถ่ายเอกสาร x ต้องมากกว่าหรือเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับถ้าเท่ากับนี่คือคุ้มทุนนะทุนถ้าได้กำไรจะต้อง ถ่ายให้ได้มากกว่า 1,956 อันนี้ก็ปัดเป็น 1,957 แผ่นนะเพราะฉะนั้นหมายถึง จะต้องถ่าย เอกสารนะคะอย่างน้อย อย่างน้อย วันละ จะต้องขายให้ได้อย่างน้อยวันละ 1,956 ก็ปัดเป็น 57 แผ่น หรือให้มากกว่าถึงจะมีกำไรนะคะ จึงจะอะไรคะ จึง จะ ไม่ขาดทุน ต่อไปนะคะตัวอย่าง จากการสังเกตนะร้านขายขนม คุกกี้ นะคะ ขายเป็นกล่องนะคะกับราคาระดับต่างๆนะของร้านแห่งหนึ่งจะสอดคล้องกับฟังก์ชันนะคะและเขียนกราฟได้ดังนี้กราฟให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันที่1โจทย์กำหนดให้ฟังก์ชันอุปสงค์นะคะจะเป็น demand dp เท่ากับ65ลบ 3p ฟังก์ชันอุปทานนะคะ คือ sp นะเท่ากับ 2p บวก15โจทย์นะคะ p คือราคาคุกกี้นะคะหน่วยเป็นบาทต่ออะไรคะต่อกล่องนะคะอันนี้โจทย์ให้กราฟมาอย่างนี้เนี่ยค่ะแล้วก็มีจุดตัดของกราฟนะคะตรงนี้เราเรียกจุด ดุลภาพนะคะดูกราฟสีแดงกราฟสีแดงคือเป็น dp เป็นอุปสงค์หรือ demand นะ demand ก็คืออะไรคะปริมาณสินค้า ที่ผู้บริโภคต้องการจะซื้อนะ demand ก็คือความต้องการที่ จะซื้อส่วน supply นะ SP นะคะเป็น อุปทานหรือ supply นะเป็นปริมาณสินค้าของผู้ผลิตที่ต้องการจะขายนะคะ นี่ก็บอกว่าจากกราฟจะเห็นว่าจุดที่กราฟของฟังก์ชันอุปสงค์ ตัดกับกราฟของฟังก์ชันอุปทานก็คือจุดเขาเรียกจุดดุลยภาพคือจุดตรงนี้นะคะทีนี้ข้อ1เขาถามว่าจงหาราคาดุลยภาพของราคาสินค้านะคะ จุดดุลยภาพก็คือ ราคาสินค้าเมื่ออุปสงค์เท่ากับอุปทานเพราะฉะนั้นคือจุดตรงนี้นะคะที่เท่ากันนะคะตัดกันนักเรียนก็มาอ่านกราฟข้างล่าง นะแกนนอนจะเป็นอะไรคะราคาคุกกี้บาทนะคะราคาเป็นบาทต่ออะไรคะต่อกล่องส่วนแกนตั้งคือปริมาณคุกกี้นะคะเป็นกล่องเพราะฉะนั้นจุดดุลภาพก็คือ ขายราคาเท่าไหร่คะจะต้องขายคุกกี้ราคากี่บาทคะ10 บาท นะคะ ฟังก์ชัน อุปสงค์จึงจะเท่ากับอุปทานก็คือความต้องการ ซื้อสินค้าของผู้บริโภคก็คืออุปสงค์จะเท่ากับอุปทานก็คือปริมาณสินค้าที่ผู้ผลิตต้องการจะขายจะเท่ากันณจุดที่ราคา10 บาทนะคะหรือ นักเรียนจับ อุปสงค์มาเท่ากับอุปทานแล้วแก้สมการหาค่า p นะคะอาจจะได้ว่า dp เท่ากับ sp นะคะ อุปสงค์ก็คือเท่าไหร่ อุปสงค์ก็คือ 65 ลบ 3p ฟังก์ชันอุปทานก็คือ sp ใช่ไหมคะ sp ก็คือ 2p บวก15นะก็ย้ายข้าง ย้ายที่มีตัวแปรไปฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็น 65 ย้ายบวก 15 มาฝั่งนี้เป็นลบ 15 จะเท่ากับ 2p ย้ายลบ 3p มาเป็นบวกอะไรคะ บวก 3p ก็จะเท่ากับลบกันเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 50 นะคะ อันนี้ก็จะเป็น 2p บวก 3p ก็เป็น 5 อะไรคะ 5p เพราะฉะนั้น p เท่ากับเท่าไหร่ p ก็จะเท่ากับ 50 หาร 5ก็จะได้เท่าไหร่คะ ราคาก็คือเท่าไหร่คะ ราคาก็คือ 10 นั่นเอง เพราะฉะนั้น ราคาดุลยภาพก็คือราคาเท่าไหร่คะ บาทคะ10 บาทเหมือนกันนะได้จากการแก้สมการให้ 2 ให้สมการอุปสงค์เท่ากับสมการอุปทานนะคะ ต่อไปข้อ 2 จงพิจารณาถ้าราคาคุกกี้ นะคะ สูงกว่าราคาดุลยภาพ ราคาขายคุกกี้นะคะ สูงกว่า ราคาดุลยภาพคือสูงกว่า 10 บาท นะคะ คือตรงนี้นะคะ ต่อกล่องนะ ตอบว่าทำไมคะ ตรงนี้จะเป็นอุปทานใช่ไหมคะ ถ้าราคาสูงกว่าราคาดุลยภาพนะคะ อุปทานเห็นไหมคะ ราคาอุปทานก็คือปริมาณสินค้าที่ผู้ผลิตต้องการขายนะคะ จะสูง เพราะฉะนั้นอุปอะไรคะ อุปทานจะ มากกว่า อุปสงค์ หมายถึง นะคะหมายถึง <coughs> ราคาคุกกี้เท่าไหร่คะตรงนี้เป็น เท่ากันใช่ไหมคะมาทางนี้ก็เป็น12 14 16มันเป็นไงขึ้นราคามันสูงขึ้นแต่ความ อุปทานก็คือความต้องการขายถ้าราคามันได้ดีใช่ไหมคะ ผู้ขายก็ต้องทำไมคะต้องการขายให้ได้เยอะๆใช่ไหมคะกราฟตรงนี้มันเลยสูงขึ้นก็จะได้ว่า อุปทานจะมากกว่าอะไรคะความต้องการซื้อจะน้อยนะก็จะตอบว่าอุปทานมากกว่าอุปสงค์หมายถึง ปริมาณสินค้า หมายถึงปริมาณ สินค้า ต้องการ <coughs> สินค้าที่ต้องการ จะทำไมคะ ต้องการจะขาย จะ มากกว่า ปริมาณ สินค้า ที่ผู้อะไรคะผู้บริโภค ต้องการจะซื้อ นะคะ ก็คือสรุปว่า ราคามันเป็นไงขึ้น ราคาคุกกี้ต่อกล่องมันแพงขึ้นใช่ไหมคะ ความต้องการที่จะทำไม ที่จะขายก็จะเยอะใช่ไหมคะ คืออุปทานนะ ส่วนราคาที่ทำไมคะคนที่จะซื้อก็ทำไมคะ เมื่อราคามันแพงใช่ไหมคะ ก็จะน้อยนะคะ คนซื้อก็ต้องการน้อย เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ค่ะ